เอาแบบมีหลายรสไหมล่ะ อันนี้เล็ก แล้วก็มีแบบนี้ลูก
อยากกินรสเดียวอ่ะ
อยากกินรสเดียว ดีไซน์แบบนี้มันจะเป็นอย่างเงี้ย อย่างเงี้ย อย่างเงี้ย เนี่ยมีแยมด้วยอ่ะ
ไม่เอาอ่ะ
มีหลายรสด้วยนะ สตรอเบอรี่ ช็อกโกแลต ช็อกโกแลตชีส บลูเบอรี่ เรามาดูซิ ไม่เคยเห็นก็ดูซะ ไม่เคยเห็นอะไรละ
เคยเห็น
พิจารณาดูซะ ดูแล้วจำด้วยมะละกอเป็นแบบนี้ อันนี้ไปลอง ไข่หวานม้วน
ใส่เลย สวัสดีค่ะทุกคน
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ แม่กุ้งก็จะเปย์ดีไซน์นะเดี๋ยวจะพาดีไซน์ไปซื้อของใช่ไหมคะ ไปหาของกินข้าวเช้ากันใช่ไหมคะ เดี๋ยวไปดูกันว่าวันนี้ดีไซน์จะซื้ออะไรบ้างนะคะ ทุกคน วันนี้เราจะไปโลตัสโกเฟสแถวบ้านเรานี่เนาะ เขามาเปิดใหม่ ไม่ใช่เปิดใหม่เขาเปลี่ยนจากโลตัสไปโลตัสโกเฟสไปเดี๋ยวเราไปดูกันว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้าง แล้วก็มีอะไรเพิ่มมาบ้างนะคะ ทุกคนไปกันเลย
นี่เป็นแบบนี้
เอาอะไรคะ มีเครื่องดื่ม นี่ สั่งเลย
อยากกินบาชูก้า
นมสดบุกแบล็คบาวช่วย มี
จะเป็นตัวนี้บุกมันหมด
หมดลูก มีชานมไต้หวัน กับนมสดแต่บุกหมด เอาไหมคะ
มีนมเย็นช็อกโกแลตก็มีนะ
<laughs> ดีไซน์มีแบบนี้ด้วย เฮ้ย นี่ดีไซน์ ไข่หวานม้วน
ว้า
นี่ไงไข่หวานที่หนูชอบกินอ่ะ
ว
ลองปะ
ใช่
เอาไปลองไหม อันนี้อะไรอ่ะ อันนี้ไข่ม้วนทรงเครื่อง
อันนี้พิซซ่าทรงเครื่อง
โอ้โห อันนี้มันกัมมี่แล้วค่ะ อันนี้ไปลอง ไข่หวานม้วน
ใส่เลย
โอ้ยอันนี้หนูกินไม่หมดหรอก
กินหมดสิ
มีไข่ตุ๋นด้วย ปกติกินไข่ตุ๋นเซเว่นเนี่ยมาลองกินไข่ตุ๋นโลตัสบ้าง นี่ไง มีผักผลไม้เพิ่มขึ้นมาเยอะใช่ป่ะ แล้วก็มีนี่หมูสดสด <laughs> หมูสดสดอยู่ นี่ไง เมื่อก่อนอาจจะไม่มีแบบนี้ใช่ไหมลูก
ค่ะ
แล้วก็พวกนี้จะมีแบบเป็นแพ็คเป็นแพ็คมาก่อน แต่ตอนนี้มีแบบนี้เลยให้ตักเอง
สดๆอะไรอย่างนี้
เออ ใช่ มีเยอะ มีพวกของสดเยอะขึ้น หนูชอบกินไม่ใช่เหรอ
ค่ะ
อันนี้คางมันป่ะ อันนี้หาง
อันนี้ปลาสบะ
มีกรุ้งด้วย มีปลาด้วย โอ้ย มีทุกอย่างที่ต้องการ
ใช่แต่ตอนนี้เช้าอยู่นะคะทุกคน
มีมันด้วย อุ้ย มันหวานญี่ปุ่น อ๋อ ของเวียดนาม ไป เอามะละกอไปทำส้มตำไหม <laughs>
หนูอยากกิ
อยากกินอะไร
นส้มตำไม่เผ็ดไม่ใส่พริก
อยากกินส้มตำไม่เผ็ด
ใช่ไม่ใส่พริกไม่ใส่
อันนี้ไม่ใช่มะละกอ เอาไหนมะละกอดูดีๆ
อ้าวเหรอ อันนี้ หรือว่าอันนี้อ่ะ
<laughs> อันนี้ไม่ใช่ อันนี้มะละกออันนี้เนี่ยอันนี้อะไรดูป้ายซินี่ดูป้ายนี่
เหรอ
นี่ อันนี้เป็นฟักไม่ใช่ฟักทองเลยนะ
ฟักทอง หนูไม่เคยเห็นมะละกอ
มะละกออันนี้ เรามาดูซิไม่เคยเห็นก็ดูซะไม่เคยเห็นอะไรละ
เคยเห็น
พิจารณาดูซะจำ ดูแล้วจำด้วยมะละกอเป็นแบบนี้ อันนี้อะไรอันนี้อะไร
อันนี้ หอมหัวใหญ่
ถูกต้องเนี่ย นี่เคยเห็นว่านี่
มันฝรั่ง
ใช่อันนี้อะไรเนี่ยเป็นยาวๆเหลี่ยมๆเนี่ย
บวกเหลี่ยม
บวบเหลี่ยมเนี่ยหัวยาวๆขาวๆ
ใช้เท้า
หัวไชเท้าไป มีผลไม้เอาไหมคะ
เอาค่ะ
อะโวคาโด กับลูกพลับ กีวีเอาอะไร
เอาอะโวคาโด
อุ้ยนี่แอปเปิ้ลกินจริงเปล่า <laughs> ดีไซน์ไม่กินหรอกขี้โม้ นี่ไงอุ้ยอันนี้บลูเบอรี่เนี่ย
อันนี้เป็นแบบเฮ้ย
อันนี้องุ่นแดงอันนี้องุ่นแดงก็เคยเห็นสิอันนี้บลูเบอรี่เนี่ยเอาไปชิมไหมล่ะบลูเบอรี่อ่ะ
เพิ่งเคยเห็น บลูเบอร์รี่ไม่เอา
ไม่เอาเอาอะไร ใช่
ไม่เอาอันนี้
หนูจะกินแบบไหนก็แล้วแต่หนูสิ
แอปเปิ้ลเลสดีลิเชีย
อันนี้แอปเปิลแดง อันนี้แอปเปิลอะไรไม่รู้อ่ะ เอ็นวีอะไรหรือเปล่า
อันไหนมันเหมือนที่แมคโดนัลด์
ไม่รู้ เลือกเอง เอาไอติมแบบไหนคะ แบบนี้อ่ะเปิดมีกี่แบบดูดิ
อย่าเพิ่งเดี๋ยวหนูขอดูรสก่อน
นี่ อันนี้เป็นแบบ3รสเนี่ยอันนี้แบบ1กล่องมีวานิลาช็อกโกแลตมะนาวอันนี้วานิลาช็อกโกแลตสตรอเบอรี่อันนี้ช็อกโกแลตกับอะไรนะ choc chip แล้วก็มี เนี่ยเปิดเลย
อันนี้
อันนี้รสอะไรนะรวมมิตรอ่ะ เอาเปิดเลยแล้วก็มีรสมะนาวล้วนเฮ้ยอันนี้ชาเขียวเปล่า อ๋อมะนาวนี่กลิ่นมะนาวอันนี้รวมมิตร
มะนาว
แล้วก็มีแบบนี้ด้วยนะลูก
แต่ได้
อันนี้มีรสเดียวนะ เอาแบบมีหลายรสไหมล่ะอันนี้อันเล็ก แล้วก็มีแบบนี้ลูก
อยากกินรสเดียวอ่ะ
อยากกินรสเดียว ดีไซน์แบบนี้มันจะเป็นอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย เนี่ยมีแยมด้วยอ่ะ
ไม่เอา
มีหลายรสด้วยนะสตรอเบอรี่ช็อกโกแลตช็อกโกแลตชิพบลูเบอรี่ เอาป่ะเอาแบบไหน
เอาแบบนี้
เหรอเอารสเดียวเลยเหรอ เอาครัวซองหรือว่าเอาเค้กกล้วยหอม
เอาครัวซอง
ไปฝั่งโน้นไปดูดินี่ไงครัวซองเออครัวซองว่ะครัวซองนี่ลูก เหมือนกันปะ อันนั้นไม่ครัว
อันนี้ขนมปังหมูหยอง
อันนั้นไม่ใช่ครัวซอง เอาไหม
มันเป็นอย่างนี้เหรอ
ใช่มันเป็นครัวซองไหน
อันนี้คืออะไรอ่ะ
ปังเนยสด
ปังเนยสด
เนี่ยอันนี้ก็น่ากินนะ ครัวซองเนยสดเนยหนุกเนี่ยถูกแล้ว เค้กกล้วยหอม
ว้าว
ขนมปังไส้กรอกนี่ choc chip ลูก
แม
ขนมปัง choc chip เอาแบบไหน
่
เอาแบบนี้
ไม่ใช่ชี้ให้ดู
อ๋อ เนี่ยฝั่งนี้ก็มี ปังไส้กรอก อันนี้อะไรอ่ะ นี่ข้าวโพด มีหลายแบบ แบบนี้ เอาแบบไหนดี
ว่า
เบาค่ะ อันนี้ครัวซองข้างบน
เอานี้
ตกลงอันไหน เปลี่ยนนะ
กัน
เอาถาดเข้าไปใกล้ นี่
โอเค
โอเค
พอแล้ว
พอยัง พอแล้วนะคะ ไปจ่ายตังค์ โอ้โห นี่นะคะ กลับมาถึงบ้านแล้ว โอ้โห กินไอติมก่อนเลยเหรอ โอ้โห แล้วไข่หวาน อ๋อ เหลือนี่ อ้าว กินไปแล้วคะ อ๋อ นู่น กินอันนี้หมดไปอันหนึ่งแล้วเหรอคะ โอ้โห ไข่หวานยังไม่กินเหรอ เนี่ย
ยังค่ะ
ยังใช่ไหมคะ วันนี้ยังไม่ได้กินข้าวเลยนะคะ ทุกคน กินไข่ตุ๋นขนมปังแล้วก็ไอติมใช่ไหมคะ โอ้โห ไป แล้วเดี๋ยวก็จะไปอาบน้ำนะคะ บ๊ายบายทุกคนก่อนค่ะ ขอตัวลาไปก่อนนะคะทุกคน บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย